จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ ส่งผลกระทบอย่างหนักกับกลุ่มผู้พิการทางสายตาค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนคนปกติค่ะ เขาจะต้องใช้ระบบการสัมผัสนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ ครั้งนี้นะคะทีมข่าวของเราจะพามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มผู้พิการกลุ่มนี้นะคะ ว่าเขามีวิถีชีวิตดำเนินชีวิตกันอย่างไรในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะ ก่อนที่โควิด -19 จะแพร่ระบาดในประเทศไทย จนภาครัฐต้องออกมาตรการคุมเข้ม เพื่อหยุดความร้ายกาจของไวรัสตัวนี้ คุณวรพัฒน์ชายผู้พิการทางสายตาที่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนานกว่า 20 ปี ประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่ เพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเอง วิถีชีวิตของเขาในแต่ละวันจะเป็นไปอย่างเรียบง่าย ไปไหนมาไหนก็จะมีคนคอยจูงคอยช่วยเหลือ แต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทวีความรุนแรงจนเขาไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ไปไหนมาไหนคนก็ไม่กล้าจูง เพราะกลัวติดเชื้อ ทำให้การใช้ชีวิตของเขาลำบากมากขึ้นกว่าเดิม
อ่าครับช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้เลยก็ไม่มีเพราะว่า เรื่องลอตเตอรี่นี่ก็กองฉลากเขาหยุด ผมก็เลยไม่ได้ไปรับลอตเตอรี่มาครับผม ผลกระทบเหรอฮะก็ ไม่ได้ออกไปไหนฮะ ถ้าออกไปมีธุระออกไปจริงๆก็ต้อง ป้ารถเมล์นี่อาจจะไม่มีคนช่วยดูรถให้อะไรเงี้ยก็อาจจะลำบากในการเดินทาง
ค่ะ
ที่จะลำบากก็คือเรื่องอาหารหน่อยเพราะว่าบางคนก็ของเดี๋ยวของก็หมดเดี๋ยวของก็หมดอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ถึงก็ป้องกันผมก็ป้องกันเหมือนทุกคนทั่วไปฮะก็คือต่างคนก็ต่างป้องกัน
อืม
ไม่เป็นก็เหมือนเป็นก็คือกักตัวเองอยู่กับบ้านเหมือนกัน
อืม
<laughs> ครับผม
แล้วก็ผ่านมาด้วยกันนะคะ
ครับใช่ครับ
ก็เดินไปหาซื้อเอาไม่ไกล เช่นเดียวกับคุณบุญและคุณออนสองสามีภรรยาที่พิการทางสายตา เจ้าของร้านนวดบุญออนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตโควิด -19 พวกเขาต้องขาดรายได้เนื่องจากต้องปิดร้านนวดตามมาตรการของภาครัฐ พวกเขามีภาระทั้งค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร จะเดินทางออกไปหาซื้อกับข้าวก็ลำบากกว่าเดิม นอกจากตามองไม่เห็นแล้ว คนยังไม่กล้าจูงข้ามถนน รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิด -19 ก็หายาก ทั้งหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ พวกเขายอมรับว่าตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะต้องใช้การสัมผัสในการดำรงชีวิต
ก็เยอะเลยครับ
อืมค่ะ
คือเราไม่กล้ารับลูกค้า
ค่ะ
ตอนที่เขาโทรมา ก็ต้องปฏิเสธเขาไป ต่างเพราะมัน ก็ไปไหนแล้วก็กลัว
มันออกไปไม่ได้อะเนาะ มันไปไหนก็ไม่ได้แล้ว จะข้ามถนนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องอาศัย คนปกติช่วยจูง บางทีเขาก็เห็นเราถือไม้เท้าไปเขาก็ไม่อยากจะนั่นเขาก็อ่ะจับไปเท้าอ่ะตามมาตามมาไอเราก็จะดูพี่หนู ขอให้หนูจับข้อศอกได้ไหมเดี๋ยวจะหกล้ม
ก็อยากบอกว่าพวกผมก็กลัวก็ป้องกันตัวเองก็ตามที่ หมอสั่งนั่นแหละล้างมือบ่อยๆไปไหนก็ใส่หน้ากาก
แล้วให้กำลังใจพี่ๆคนที่มองไม่เห็นด้วยกันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้สู้ต่อไป ร่วมด้วยช่วยกันอยู่บ้านนะคะ
หากใครที่คิดว่าตนเองลำบาก ให้คิดไว้เสมอว่า ยังมีคนที่ลำบากกว่าคุณอีกมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เกิดมาร่างกายไม่ครบ 32 ฉะนั้นการดูแลรักษาความสะอาดและป้องกันตัวเอง ไม่ให้ติดเชื้อ ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่อย่าลืมที่จะแบ่งปันน้ำใจในช่วงวิกฤตโควิด-19 แบบนี้ กับกลุ่มคนตาบอด หรือผู้พิการทางกายคนอื่นๆด้วย ใครที่อยากจะช่วยเหลือบริจาคหน้ากากอนามัย หรือเจลล้างมือ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย มุกรวีดีบุคคำ ทีมล่าข่าวเนชั่นทีวี รายงาน